นี่ครับทั้งหมด
น้ำมัน
เลยไปนู่นเลยกี้
อ๋อ
ก็ไม่ได้โทรหาน้องมัน
ไป
โอ
อืม้
ยหมอมาแล้ว
อย่างครับ ลองดูมีร้อยยี่สิบห้ากับร้อยสิบให้เลือก ลองสิบก็ลองขี่ได้ครับลองขี่ก่อนเลยร้อยสิบ
นี่นี่เหมือนรถอีปีนี่
แต่หนูอยากได้คันนี้ เดินเหมือนกันเลย
ถ้าวัยรุ่นน่ะมันต้องอยากไว้ร้อยยี่สิบห้า วัยรุ่นส่วนมากจะอยากได้ร้อยยี่สิบห้าครับ ไป
เดี๋ยวลองดูกันดูก็ได้
อืม
อืมไงไหมเออเนี่ยเดี๋ยวหนูช่วยตัดอ้อยเยอะ
อยาก จะซื้อให้ไม่ใช่ให้ถลุงนะ
โอ้โห
ซื้อให้ไปขี่เล่นเฉยๆเออขี่ยิงปลา เออให้ชีวิตไอ้เวลายิงปลาคว้างเบ็ด
อืม โอ้โห
ได้
หนูขี่กับ
มันได้ปลาตัวสองโลวันนี้มันขาย
อืม
มันเอาปลาไว้พ่อกินตัวหางเร็วเปียบเลย
อืมเอาตัวใหญ่ขายไง
หัวโต เออตัวใหญ่ขาย
เอ้ยฉลาดเนี่ยต้องขายตัวใหญ่เราต้องกินตัวเล็ก อืมตัวใหญ่ได้เงิน
เอาปลาหัวโตให้พ่อกินนะหางเร็วเปียบเลย
อืม อืม
นี่เครื่องเครื่องทำหรือมาอย่างนี้เนี่ย
มาเขามาขายอย่างนี้ซื้อมาอย่างนี้เลยครับ ซื้อมาอย่างนี้เลยผมไม่ได้ทำเองไม่ได้มีช่างไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> แค่แบบ ใส่ตะกงตะกร้าใส่อะไรให้มันครบครบไปเฉยแค่นั้นนะครับ อืม มาเดี๋ยวลองสตาร์ทดูซิ